นี่คือสภาพที่ผมจะเป็นอยู่ครับ คือผมต้องกอดเขาไว้ป่ะมีป่ะ ไม่มีหรอ แต่เขาออกแบบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หุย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  ถ้าเกิดว่าบ้านคุณมี4คนแล้วคุณซื้ออันนี้แสดงว่าคุณ
First impression เลยปะ
เราก็มาเจอกับ น้องง่วงดีกว่าครับน้องง่วงน้องง่วง มาดูดีกว่าว่าน้องง่วงมันมีอะไรดีนะฮะอยากเจอมานานแล้ว ที่สังเกตอย่างนะของรถรุ่นนี้ครับคือทุกๆคันจะมีผู้หญิง นั่งแล้วก็ถ่ายรูป มันเป็นรถที่ดึงดูดผู้หญิงมากเลยนะครับราคาจะมีให้เลือก2ตัวนะครับก็คือตัว Lumin L ที่เป็นแบบชาร์จธรรมดาอยู่ที่ 479,000 บาทเสียบไฟบ้านได้เลยกับอีกตัวหนึ่งคือ Lumin ที่เสียบไฟ DC บวกมาอีก 20,000 ซึ่งผมเชียร์ว่าทุกคนควรจะซื้อตัวที่ชาร์จไฟ DC เพื่อให้ออกต่างจังหวัดได้ง่ายนะครับเผื่อคุณต้องใช้มัน เข้ามาในตัวนี้นะครับก็จะเห็นว่า ตัวภายในของมันนะด้วยราคาที่ตั้ง จะค่อนข้างออกมาเป็นในแนวพรีเมียมเลยล่ะเพราะว่า
Wow.
4-5 แสนเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่แพงกว่าคู่แข่งในตลาดเดียวกันอยู่ทุกตัวเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวู่หลิงนะครับผมหรือเอาง่ายอ่ะคือบวก 50,000 คุณได้เนต้าวีแล้วอ่ะแต่ว่าตัวนี้นะครับผมเป็นรถขนาด city car จริงๆเลยในราคาที่อยู่ที่ 500,000 แต่เครื่องแค่ 48 แรงม้าก็ถือว่าเขาพยายามที่จะ position ตัวแบรนด์ให้เป็นพรีเมียมเลยตรงๆเลยนะครับคราวนี้มาดูภายในนะครับผมก็วัสดุที่ใส่เข้าไปภายในเนี่ยก็จะเห็นว่าค่อนข้างจะเน้นเป็นวัสดุแบบ พลาสติกแข็งหมดเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ถ้าเราลองจับสัมผัสดูนะฮะก็จะเห็นนี่พลาสติกแข็งด้านหน้านะครับพวงมาลัยเป็นยูริเทนหมดเลยไม่ได้หุ้มหนังนะครับผมแต่ว่าเด่นที่งานดีไซน์เลยแล้วก็ผมชอบในการใช้กิมมิคของการเอาสีจากตัวถังไม่ได้เป็นสีเดียวกันตัวถังนะเพราะตัวนี้ตัวสีตัวถังเป็นสีครีมแต่ว่าเจ้าตัว ภายในจะเป็นสีเขียวนะฮะไม่แน่ใจว่าเขาเล่นกับอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเนี่ยสีจะเป็นสีเดียวกับตัวลายเส้นหนัง นะครับอันนี้เส้นหนังหนังจริงๆนะครับไม่ได้เป็นพลาสติกเนาะที่มาใช้เป็นสีเดียวกับเจ้าตัวพวงมาลัยแล้วก็เจ้าตัวคอนโซลเกียร์นะครับส่วนหน้าจอนะครับผมเข้าใจว่าซอฟต์แวร์น่าจะเป็นคนละตัวกับเจ้าของ พวกตัวอื่นในเครือฉางอันนะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันแบบค่อนข้างพื้นฐานเลยมี navigation มีวิทยุมีต่อบลูทูธนะครับเนี่ย Car Auto อะไรเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะฮะแต่ว่าน่าจะเป็นคนละตัวเนาะส่วนถ้าเราต่อดูดนตรีก็จะมีโหมดแค่บลูทูธกับ USB ไม่ได้มีในเรื่องของ Apple CarPlay Android Auto นะครับในส่วนของ Air นะครับก็จะเป็น Air แบบที่เป็นโหมดแบบ manual คือไม่ได้ปรับอุณหภูมิจะเป็นปรับได้เป็นแค่เนี่ยบวกลบเท่านั้นนะครับไม่ใช่ Air Auto แบบที่ปรับอุณหภูมิได้ก็ถือว่าตัว ออปชันที่ให้มาเนี่ยไม่ได้เน้นในการขายออปชันนะครับผมแต่เป็นเน้นการขายภาพลักษณ์แต่ถ้าในตระกูลของพวกรถจีนที่เป็น city car แบบ city city จริงๆเลย ผมว่าตัวนี้วัสดุดูดีที่สุด ตัวภายในที่ทำออกมาดูแข็งแรงที่สุดในบรรดานี้แต่ก็แลกมาด้วยกับราคาที่แพงที่สุดในกลุ่มเช่นเดียวกัน ถ้าเราเทียบกับพวกประเภทเดียวกันที่วิ่งได้ประมาณ 100-200 โลอย่างวู่หลิงหรือว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าวางตัวเองมาเป็น premium city EV เลยก็ว่าได้นะครับผมก็จะเป็นจุดที่ต่างของมัน โอเค เอาไฟด้านบนทำไมไม่ให้เป็น LED อ๋ออันเนี้ยเปิดนานๆมันร้อนนะโอเคแล้วก็ถ้าเป็นรถผู้หญิงจริงๆ ควรจะมีไฟแต่งหน้าครับทำไมไม่มีอะเนี่ยเดี๋ยวตีเลยเนี่ยเดี๋ยวตีเลย
เคคาชาวจีนของเราเป็นไงบ้าง
เคคาชาวจีนขอนำเสนอ
<laughs> ดูดีนะพี่ทำไปเล่นไป
Lumin
เคคาชาวจีนของเราเป็นไงบ้างพี่
โอเค
รู้สึกว่า
ผมก็นั่งจะสวดไปเยอะพอสมควรละ
<laughs> First impression เลยปะอึดอัด
คุณน่ะเป็นผู้ชาย
<laughs> มันแบบว่า ตัวใหญ่ไง <laughs> ถูกไหมมันก็เลยแบบเข้ามาแล้วมันก็ติดอ่ะโอ้โหแต่ตายแล้วเบาะปรับได้แค่นี้เหรอเฮ้ยไม่ใช่
ไอ้ผมว่าได้อยู่กว้างอยู่นี่ก็กว้างอยู่
เฮ้ยได้เยอะ เฮ้ยโอเคโอเคขอโทษขอโทษผมไม่ได้ปรับเบาะเมื่อกี้
อ่า
ไม่ได้แบบจัดทรงอืม
เบาะนั่งเป็นไงครับ
อืมผมรู้สึกว่าตัวเบาะนั่นแหละมันเล็กไปไม่ใช่ความแคบของเราหรอก <laughs> หรือตัวผมมาใหญ่กว่าปกติก็ไม่รู้รู้สึกว่าเบาะมันแบบว่า
เออ
kei car จริงๆอ่ะมันรถจิ๋วๆแบบว่าน่ารักน่ารักผู้หญิงขับใช่ไหม
อ๋อแต่เขาออกแบบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 
หุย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 อะไรนะอะไรนะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะพี่แกมาเกาะตรงนี้
คอนโซลอันนี้ก็คือไม่มีอะไรเลยคือยึดกับฟลอร์แบบตรงๆเลยก็เลยทำให้มันโยกได้นะครับ
ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวก่อนนะผมไม่คิดว่ามันยึดกับฟลอร์ด้วยซ้ำมันมีน็อตข้างซ้ายกับน็อตข้างขวาสองตัวเองพี่
เหรอ
ใช่
แต่ก็ตามมาตรฐานแบบนี้นะ
เบอร์8สองตัว
เออ
อยู่
ต้องบอกว่ามันไม่ได้เป็นพรีเมียมนะ
อันนี้
ถึงแม้ว่าเขาจะขายราคาที่แพงที่สุดในตลาดก็ตามที
เดี๋ยวก่อนนะราคาเท่าไหร่พี่
ก็400,000 480,000กับ500,000มีให้เลือกสองรุ่น
อ๋อเหรอ
ใช่
อืมมันทำอะไรได้ไหมมันแพง
แอร์ manual ครับคือที่เห็นมันหมุนได้เนี่ยคือแค่มันหมุนแล้วมีบอกว่าเอาเบอร์ไหน
อ๋อ
ก็ถือว่า manual
เป็นแบบนี้เลยเหรอ
แค่หน้าตาสวิตช์มันดูหลอกเราว่ามันเป็นแอร์ล้ำๆใช่อ่า
ล้ำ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 หน่อยใช่ไหม แล้วช่องเก็บของสัมภาระไม่มีไม่มี
มีป่ะ ไม่มีหรอ
นี่ไงเก๊เนี่ย
เก๊ะเก๊ะเอ้ยจริงเหรอ
ใส่มือถือ
มันไม่มีเก๊ะ
เก๊เดียว
เอ้ย แต่ใส่มือถือก็
กดคันเร่งแล้วก็พุ่งใส่นะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
<laughs> ได้เหรอวะ
เอ้ยหรอวะเออใช่เพิ่งเห็นจุดบอดของมันนี่น่าจะเป็นสปอร์ตมั้งแต่ว่าจะสปอร์ตได้สักเท่าไหร่นะ
อันนี้ปุ่มอะไรพี่ Eco Sport
ให้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็น
อ๋อ Eco
Eco Sport
Sport สีแดงแป๊ดเลย
Eco Sport นะฮะเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ครับผมไม่เกี่ยว
การหันษา
การหรรษา อุปกรณ์ควบคุมทุกอย่างมาอยู่ตรงนี้ก็คือตรงนี้แฟร์กับเขาหน่อย เขาวางตัวเองเป็น City EV ที่พรีเมียมที่สุด
หรอครับ
ในบรรดาใช่ครับ ราคาถือว่าแพงที่สุดในบรรดา ผมนับว่าเป็นกลุ่มนี้คือ City EV คือขับได้แค่ในเมืองจริง
อ่าใช่ระยะทางได้เท่าไหร่
ๆผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ100กว่า
ร้อยกว่า
100กว่า200มั้งจำไม่ผิดนะ
อ๋อ
ครับ
ก็คือใช้ในเมืองจริงจังปรับพวงมาลัยได้ไหม
โอ้นี่เขาขึ้นบนจอเขาขึ้นบนจอเขาขึ้นบนจออย่างนี้
ปรับพวงมาลัยได้ไหม
200 246อันนี้นะครับ
เรียกปรับพวงมาลัยได้ไหม
ไม่มีก้านใดๆให้ปรับทั้งสิ้น
ไม่มีการปรับพวงมาลัยด้วย
ก็คือทรงนี้เลย
fix เลย
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นการลดต้นทุนคอพวงมาลัยเลยเนาะ ตัววัสดุเป็นยูรีเทนล้วนๆ
หายไปเยอะเลยอ่ะ <laughs> จริงๆนะถ้าไม่มีอะไรแบบนี้หายไปได้เยอะเลยอะ
คือ จริงๆน่าจะเป็นรถรุ่นหนึ่งที่อยู่ใน list ของรถไม่คุ้มค่าเลยนะ
ใช่
แต่คุณชอบมันน่ะ ผมสังเกตเข้าบูธมามีแต่ผู้หญิงนั่งถ่ายรูปในรถ มันคงสร้าง impression ความประทับใจความน่ารักให้กับคุณผู้หญิงได้ดีอ่ะคนถึงทำให้ทุกคนต้องมานั่งและถ่ายรูปกับเจ้านี่ ผมว่าตลาดมันชัดเจนมาก ไม่เน้นความคุ้มค่า ไม่เน้นฟีเจอร์ ไม่เน้นกำลังอะไรทั้งสิ้น คุณชอบมัน คุณซื้อจบ
แต่ถ้าไม่ชอบจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่า ยากนะที่จะตัดสินใจซื้อรถคันนี้พี่เพราะว่า มันกระทัดรัดไปนิดนึงสำหรับเราเนาะถ้าเราจะใช้ไปอย่างนี้เรานั่งวินดีกว่า <laughs> หน้าปากซอย
แบรนด์
นึกออกไหมพี่ <laughs> มันก็นิดเดียวเองปะถ้าเกิดจะใช้แบบเลนส์แค่นี้แล้วก็แบบจะพี่จะขนอะไรไปซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ย
ใช่มันก็เป็นรถแนวประมาณแบบรถของเล่นละกัน คือถ้าเกิดว่าทางฉางอันเขาเข้าใจว่าการวาง
อ่า
positioning แบบนี้ คือคุณจะเจอลูกค้าที่ซื้อมันมาเป็นรถที่ใช้เป็นคัน่ที่2คันที่3นะ
ใช ไม่ใช่คันแรกแน่นอน ไม่ใช่รถที่แบบ
ไม่ใช่รถ main แน่นอน
คนตั้งใจจะมาซื้อแน่นอน
จอตลาดถูกไม่ได้หวัง volume ก็คงไม่ต้องลดราคาในอนาคต แล้วก็คงแบรนด์ positioning ของ Lumin ให้มันเป็นรถน่ารัก น่าจุ๊บจิ๊บแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เอาใจคุณผู้หญิงสายที่ซื้อรถแบบนี้ไปจากตลาดก็คงจะได้
ผู้หญิงสายแม่บ้าน
เบาะหลังนะครับ อ่ะถ้าผมนั่งอยู่ในตำแหน่งที่ผมนั่งขับนะครับ
ครับผม
นี่คือสภาพที่ผมจะเป็นอยู่ครับ คือผมต้องกอดเขาไว้
กอดไว้แน่นๆ
ใช่ คืออันนี้ขาไม่เป็นอย่างนี้ ขาจะเนี่ยนะ อยากให้เห็นตรงนี้นะ
<laughs> ครับผม
ยกอย่างนี้เลยก็คือ เพราะว่าตำแหน่งเบาะนั่งอะครับ เพื่อไม่ให้มันติดหัวเนาะเขาเลยเลือกกดตำแหน่งของเบาะนั่งลงไป ไม่รองรับขา ถ้าคุณไม่ใช่เด็ก คุณก็จะนั่งตั้งๆแบบนี้ สภาพจะใกล้เคียงกับการนั่งกระบะ double cab
อืมก็คือจะสไตล์
โทษเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ สภาพจะใกล้เคีย
single cab
งกับกระบะ cab ถ้าเกิดจะนั่งอยู่ในตำแหน่งประมาณนี้
กระบะแคปตอนเดียว
แต่ว่าเบาะรองนั่งจะยาวกว่านะครับ อันนี้แฟร์เขาหน่อยเนาะ แต่ว่าด้วยการออกแบบของเขาที่เป็นแบบ 2 ประตูแบบนี้ ก็ได้เท่านี้แหละนะครับ
ก็คือขาติดแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ แต่สู้พวกอูหลิงหรือตัวอื่นที่เป็น City EV ในเบาะหลังไม่ได้ อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าประมาณนี้เห็นไหมชัดเจนเลยเนาะ
อืม ชัดเจนครับ
เฮ้ย แต่อย่างน้อยก็มีอุปกรณ์อะไรมาให้รู้ป่ะ
อะไรพี่
ถ้าคุณเบื่อมากๆ ก็เสียบที่ชาร์จ USB เข้าไป
โอ้โห ยังอุตส่าห์มีที่ชาร์จ USB
ยังอุตส่าห์มีหนึ่งรูตรงนี้นะครับ แต่นอกนั้น
โอ้ตายแล้วยังดูแลยังเป็นห่วงคนนั่งข้างหลังอยู่
เบาะนั่งตั้งตรงที่นั่งไม่ได้รองรับ support ขา แต่ที่เหลือผมว่ามันไม่ได้ซื้อมาเพื่อใช้สี่ที่นั่งครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าบ้านคุณมีสี่คนแล้วคุณซื้อนี้ แสดงว่าคุณไม่รักคนที่บ้าน
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ให้อภัยไม่ได้
คนที่บ้านจะไม่ให้อภัยแล้วนะครับ
ครับผมนั่นก็จะเป็นจุดที่น่าจะ sum up ไปเห็นภาพของ Lumin ครับว่ามันน่าจะเหมาะกับคนที่ซื้อเป็นรถ toy car ใช้ไปจ่ายตลาด แล้วก็ใช้รถคันนี้ในการใช้ชีวิตประจำวันแบบง่ายๆรถเล็ก ๆ ไปไหนก็ได้สะดวกสบายในการจอดครับผม
ครับไปออกได้ไหมลูกพี่
ได้
ไม่แคบจัด